โอเค ขอเล่ากันก่อนเลยว่า meme เหล่านี้มีชื่อว่า italian brainrot ซึ่งเป็นคำแสลงที่เกิดจากวัฒนธรรมอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะแพลตฟอร์มอย่าง TikTok หรือ Twitter ซึ่งคำว่า brainrot แปลตรงตัวคือสมองเน่า แต่ในแง่คำแสลงอ่ะมันหมายถึงการหมกมุ่นหรือคลั่งไคล้อะไรบางอย่างแบบสุดโต่งจนมันวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลา ดังนั้น italian brainrot จึงหมายถึงการหมกมุ่นอย่างหนักกับวัฒนธรรมอิตาลีในรูปแบบต่างๆ เช่น อาหารอิตาลี พิซซ่า พาสต้า ภาษาอิตาลี เพลงอิตาลี แฟชั่นอิตาลี หรือแม้แต่ meme อิตาลีที่ล้อความเป็นอิตาเลียนสุดโต่ง เรามายกตัวอย่างอาการของคนเป็น italian brainrot กันก่อนละกัน เช่น ดูหนังหรือซีรีส์อิตาลี หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับมาเฟียอิตาลี
Meydanın tam karşısında şurada. <laughs>
Hello, Thomas Shelby, Mafia.
Mafia, okay.
Thomas Shelby.
Thomas Shelby.
Evet, Sigma.
Sigma, where are you from?
Muammer.
Muammer. Okay, nice to meet you.
Thank you.
Thank
Thomas Shelby.
Thomas Shelby.
Sigma.
Sigma, okay. Thank you, thank you.
หรือพวกที่ชอบสัตว์ผสมอะไรสักอย่างที่ใช้ภาษาอิตาลี
Tralalero tralala. Scimpanzini bananini. Bom bom bom. Tigrulini watermelini.
เรามาดูตัวละครยอดฮิตกันดีกว่าว่ามีชื่ออะไรกันบ้าง
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite.
ในรูปจะเป็นฉลามที่ใส่รองเท้าไนกี้สีฟ้าเสริมการวิ่งเร็วบนบกด้วยความไวเท่ายูเซนโบลต์ผมเห็นแล้วผมให้คะแนนไปเลยเป็นฉลามใส่รองเท้าแดนมันๆแล้วกัน
Trallallero trallallà. Trallallero trallallà. Trallallero. Tung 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 sahur.
ในภาพจะเหมือนตัวท่อนไม้โง่ๆที่ถือท่อนไม้โง่ๆแต่คุณอย่าตัดสินภาพลักษณ์ภายนอกโดยเด็ดขาด เขามีพลังที่สามารถชนะ tralalero tralala ได้ ไม่เชื่อก็ลองดูคลิปนี้
Tung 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 sahur. No.
เอาแม่งโดนจับเฉย ถ้าลองคิดดูนะ ถ้าไม่มีตำรวจมาจับเขาอ่ะ เขาสามารถชนะได้เลยนะ ผมให้คะแนนเป็นสีย้อมไม้วูดเทคแล้วกัน
ห่วงด้วยสีย้อมไม้วูดเทคทนแดดทนฝน ไม้สวยทนยาวนานบ้านไหนก็เลือกใช้ วูดเทควูดเทควูดเทคสีย้อมไม้ตัวจริง
Capu capu cappuccino assassino. Assassini cappuccini.
ในภาพก็จะเป็นแก้วกาแฟแบบสตาร์บัคบวกกับการแต่งตัวเป็นนินจานักฆ่าสุดโหดสุดซิกมาจากประเทศญี่ปุ่น ผมให้คะแนนไปเลยเป็นนินจาลาวไร้นาม
ข้าพเจ้ามีนามว่าไร้นาม หน่วยรบพิเศษ นินจาดำ อยู่ที่บ้านสงเปือย เมืองนาไซทอง นครเวียงจันทน์